สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะพี่ๆวันนี้ตั้มจะมารีวิว Monstera albo นะคะเป็น อี พี สอง สำหรับสายขาวๆนะคะ พอดีมีคนเอ่อแชทสอบถามตั้มมานะคะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าน้องใบช้ำน้ำจะทำยังไงนะคะ ถ้าช้ำน้ำมาก คือใบที่เคยช้ำน้ำมาแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเล็มๆตัดไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้น้องอ่ะเกิดการลุกลามมากขึ้น เพราะว่าบางต้นบางใบของตั้มก็มีนะคะ ตั้มก็ตัดนะคะ จนจนน้องเนี่ยเหมือนไม่ได้เหลือใบที่จะตัดแล้วหรือไม่สวยแล้วก็อาจจะสละทิ้งก้านนั้นไปเลยก็ได้นะคะ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่จะต้องเกิดการสูญเสียนะคะสำหรับใบใหม่เนี่ยก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะนี่ แต่เนี้ยพอดีน้องอ่ะออกยอดติดท้องมาตรงนี้นะคะ มันติดกับเอ่อไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเสาค้ำตั้มนะคะ มันแหลมทำให้ท้องน้องไอตรงเนี้ยค่ะ คูดกับไอตัวที่ตั้มทำเป็นให้น้องเลื้อยไว้อะค่ะ ไอตัว ตัวที่น้องเลื้อยเนี่ยก็คือเสาค้ำนะมันเลยทำให้น้องเนี่ยใบใหม่น้องเนี่ยถูกแทงเข้าไปในเนื้อใบก็สงสารน้องเหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่างน้อยเขาก็ให้ใบใบใหม่ที่สวยงามมานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแผลฉกรรจ์เลยตั้มก็เลยตัดน้องออกนะคะ อันนี้ก็ที่น้องโดนคูดนะคะ ก็ก็เป็นรอยนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นตามธรรมชาตินะคะ เมื่อเขาเบียดกันอย่างเงี้ย อันนี้ใบใหม่ออกมานะคะ อย่างที่ตั้มบอกว่าใบขาวสำหรับคนที่ชอบอัลโบ คือด่างสเตียก็คือความชอบของด่างสเตีย ใครที่ชอบแบบสายขาวๆแบบฮอลแลนด์หรือญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขาวมากๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่เป็นลายแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ขาวๆปื้ดๆแบบตั้มเนี่ย ก็ก็เลี้ยงน้องได้นะคะ อย่างของตั้มเนี่ย อันไหนที่มันเป็นรอยช้ำน้ำเนี่ยตั้มก็ตั้มก็ตัดเหมือนกันนะคะ ก็เล็มๆตัดแบบนี้ อย่างเช่นใบเนี้ยนะคะ มันมีรอยช้ำน้ำไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วมันจะไม่มีรอยเนี่ย ตั้มก็ตัด เดี๋ยวตั้มจะตัดให้ดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็แค่เล็มน้องออกไป อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้เขามีปากใบ ไว้คายน้ำนะคะ ก็เล็มนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ เขามีสีน้ำตาลก็เล็ม ไม่ใช่ว่าไม่เล็มนะคะ มันก็มีบางใบที่อ่อนแอมากๆ อันนี้ตั้มถ่ายกล้องคนเดียวแล้วก็ทำให้พี่ๆเพื่อนๆดูไปด้วย เนี่ยค่ะ ค่อยๆตัดน้อง แค่นี้เองนะคะ เล็มๆเขานิดนึง คือมัน มัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องตัดน้องทิ้งหมด หรือว่าอะไร ถ้าช้ำมากๆก็ ก็ตัดทิ้งไปเลย แต่ว่าให้เขาเหลือน้อยที่สุดน่ะ เราค่อยตัดทิ้ง เพราะว่า ก็สงสารเขาอยู่อะค่ะ นี่ค่ะ ก็ตัด เล็มๆ ไม่ให้น้องแบบ มีสีน้ำตาลเพื่อให้เขาได้คาย คายใบ ก็ตัดแบบ เล็มที่มันเป็นสีน้ำตาล ตัดแบบให้มีศิลปะ น้องจะได้แบบดูสวยๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อย่างใบทุกใบบางใบเขาไม่ได้อ่อนแอเขาแข็งแรงก็ ก็ ก็ดี แต่บาง บางใบ บางใบก็ ก็มีบ้างที่เขาจะเป็นรอยช้ำ เราก็ตัดแบบนี้ เพราะใบนี้มันขาวมากไงคะ ก็มีบ้าง อย่างใบนี้ก็ขาว แต่ใบนี้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ มันก็มีรอย จำจะตัด อย่างเงี้ย รอยปากใบเขาช้ำ แล้วก็เล็มนิดหน่อย แค่นี้เอง น้องก็ยัง มีความสวยงามของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องแบบ อยู่เป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ย ขอให้เขาให้ความสุขและความสวยเราได้ระดับหนึ่งก็เพียงพอนะคะ อันนี้ก็คือยอดใหม่ใบใหม่ที่แตกจากที่ตั้มตัดวางข้อนะคะ เดี๋ยวตั้มจะซูมให้ดู อันนี้ตั้มตัดวางข้อ อืม แล้วน้องก็เกิดใหม่ ก็คือหน่อนี้ อันนี้ค่ะวางข้อ ข้อเขาก็ลอยออกจากกระถางนะคะ แต่ว่ารากเขาเนี่ยก็ ก็อยู่กับดินนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวตั้ม อืม เดี๋ยวกล้องมันซูมไปซูมมาเวียนหัว แป๊บนึงนะคะ พอดีถ่ายคนเดียวด้วย นี่ นี่ ข้อเขาก็จะ ไม่มีข้อทิ่มเข้าไปในดิน ก็วางข้อ ก็ต้นนี้ที่ซื้อมาใบเดียวก็วางข้อ เขาก็ให้ผลผลิตได้หลายกระถาง อันนี้ก็หน่อใหม่ขึ้นมาอีก สวยเลย จนมาเป็นใบนี้ ใบนี้ ไอตัวที่ตั้มตัดวางข้อก็ อันนี้ นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แป๊บนึงนะคะ งงๆ นี่ พอตัดข้อนี้ นี่ ตัดออกไปแล้ว เขาก็แทงตัวนี้ออกมาใหม่ ไอใบแทงออกมาก็ฉีกเลยนะคะ อย่างทฤษฎีที่ว่า เอ่อ ใบใหม่ แทงออกมาไม่ฉีก ตั้มว่าไม่จริง เพราะตั้มเลี้ยงมาสามต้นสี่ต้นเนี่ย บางกิ่งเนี่ยที่เขาแทงมาใหม่อ่ะ ก็เป็นแบบฉีกเลย ไม่ต้องใช้เวลาเป็น หลายเดือนหลายใบ ใบแรกก็ยังฉีกเลย จากการที่เลี้ยงมาเนี่ย เกิดจากการทฤษฎีที่ที่ที่หลายคลิปหรือเคยดูนะเขาบอกว่าต้องเลี้ยงสามใบสี่ใบหรือห้าใบถึงจะฉีก จริงๆเนี่ยใบเนี่ยแทงออกมานะคะ เป็นใบแรก ใบแรกของอีกกิ่งหนึ่งเนี่ย ก็เป็นแบบนี้ ใบต่อไปก็ฉีกเลย อันนี้เหมือนกันก็แทงหลอดมาใหม่ ก็ฉีกเลย อย่างอันนี้เหมือนกันนะคะ นี่จากวางข้อ ตัววางข้อปุ๊บ ออกมาใบใหม่ก็ฉีกเลย แต่ตัวเนี้ยต้องวางข้อ เดี๋ยวตั้มจะให้ดู กระถางนี้นะคะ วางข้อแต่ว่า น้องออกมาไม่ฉีก ต้องว่าอยู่ที่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของใบแล้วก็ลำต้นแต่ละต้น แต่ว่าหลอดใหม่ที่แทงออกมานี้ตั้มว่าน่าจะน่าน่าน่าจะฉีก พอเห็นรอยแล้วน่าจะฉีก แต่อันเนี้ยไม่ฉีก แต่อันนี้เหมือนกัน วางข้อเหมือนกัน ฉีก อันนี้ก็คือที่ตั้มเคยถ่ายมาคลิป อี พี หนึ่งเนี่ยที่ว่าวางข้อ ตั้มไม่ได้ใช้อบนะคะ ก็คือตัดวางข้อแล้วก็วางน้องเฉยๆ แล้วก็หล่อน้ำเลี้ยงไว้แบบนี้เลยนะคะ น้องวางพร้อมกันแต่ว่าต้นนี้ยังไม่ยังไม่เกิดใบ แต่ขึ้นหน่อมาแล้ว แต่ว่าต้นเนี้ยขึ้นหน่อออกใบฉีกเลย แต่กระถางนี้ก็คือขึ้นหน่อ ออกใบไม่ฉีก วางพร้อมกันนะคะ ต้นแม่เดียวกัน แล้วก็ออกมาขาวด้วย เห็นว่าชอบขาวน้องก็ออกขาวเลย แต่เราก็เลี้ยงแบบให้น้ำนิดหน่อย ไม่ให้เขาช้ำน้ำ ถ้ากลัวช้ำน้ำก็แค่ไม่ต้องรดน้ำเยอะ เราแต่ไม่ให้น้องขาดน้ำขาดแสงแค่นั้นเองนะคะ อย่างต้นนี้ก็คือเห็นว่าเป็นอัลโบก็ประชดออกมาเป็นแบบประชดประชันมาก แต่น้องก็ใหญ่เป็นใบขาวใบเผือก แต่ก็ใหญ่แล้วก็แข็งแรง ใบหนาแน่นเลยนะคะ ไม่ไม่บางมาก เนี่ย แล้วใบต่อไปเขาก็ออกมาแบบ เป็นฉีกก็สวยกำลังเป็นใบอ่อน เดี๋ยวตั้มจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวตั้มจะให้เขาขึ้นหลักสูงๆอันนี้เดี๋ยวตั้มถ่ายมุมกว้างให้ดู เมื่อกี้ตั้มถ่ายมุมใกล้นะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดต้น กระถางที่ตั้มใช้กระถางอันนี้ก็แค่ปาดแปดนิ้วนะคะ ตั้มเลี้ยงกระถางแปดนิ้ว เนี่ยค่ะ ที่วางข้อ ตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะแปดนิ้วหรือสิบนิ้วไม่แน่ใจ จากยกยอดแล้วก็มาวางไว้อีกต้นหนึ่ง จากไม้วางข้อใบเดียวนะคะ ตั้มก็ขยาย จริงๆแล้วก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งนะ ในการที่วางข้อ เนี่ยค่ะ วางข้อแล้วก็ให้เขาออกยอดมาใหม่ แต่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยตั้มจะ ใบนี้ออกมาปุ๊บมันพุ่งเร็วมากนะ ขอให้ใบแรกออกมาแล้วใบต่อไปมันตั้งท้องแล้วก็เตรียมขึ้นมาเลย เหมือนใบนี้เหมือนกัน พอเพิ่งออกมาปุ๊บก็เตรียมตั้งท้องออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่เลี้ยงอัลโบ ใบขาวๆกลัวมีปัญหา ว่าใบไม่สวยก็เลี้ยงแบบในคลิปที่ตั้มแนะนำเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ตั้มเลี้ยงหรือว่าจากการที่ทำยังไงใบถึงจะฉีกอะไรเงี้ย ตั้มว่ามันอยู่ที่ความแข็งแรงของต้นพันธุ์ที่เราวางข้อด้วยราก เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ แสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาพร้อมที่จะออกมาเป็นใบใหม่ อย่างอันเนี้ยค่ะ เขาออกมาเป็นใบแรกก็เป็นใบฉีกแต่เป็นใบเผือกใบขาวอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องก็โตเพราะว่า เราเลี้ยงให้เขาตั้งท้องเขามีเชื้อด่างเลย ด่าง เขาก็มีความด่างกระจายนะคะ อย่างใบนี้ก็อย่างที่บอกว่าตั้งท้องเขาก็มีแบบ ทำให้มีด่างเพิ่มมาขึ้นนะคะ อันเนี้ยด่างไม่มีเขียวเลย แต่เขามีเชื้อ เขียวด่างมันก็ออกใบเผือกบ้างใบด่างบ้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสความสวยของธรรมชาตินะคะ สำหรับใบอื่นๆนะคะ ก็ก็เหมือนกันก็ดูแลอัปเดตได้ยาวๆนะคะ อย่างใบพวกนี้ค่ะ อันนี้ตั้มก็มีอยู่แค่แบบต้นใหญ่ๆอยู่ที่สองกระถางใหญ่นะคะ แล้วก็ เอ่อต้นเล็กตั้มก็เพิ่งวางข้อไปอีกสามกระถางเนี่ยค่ะ ขนาดแค่แบบสองกระถางฟูๆแค่นี้ตั้มยังรู้สึกว่าอลังการแบบฟูใจมากเลยนะคะเพื่อนๆมันสวยงามมาก แล้วก็ถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกนิด แล้วก็ ต้นที่ตั้มวางข้อใหญ่พร้อมๆกันตั้มจะจัดแถวใหม่เนี่ยตั้มว่ามันจะดูสวยมากขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากติดตามได้นะคะ อลังการความรู้สึกมากนะคะตอนนี้ อัลโบ น้องก็ดูอลังการและอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยง Monstera ลวดลายต่างๆก็หาดูในเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตหรือคุณก็ดูว่าคุณชอบแบบไหนลายแบบไหนแต่สำหรับที่ตั้มรีวิวเนี่ยสำหรับคนที่ชอบ อัลโบสายขาวเหมือนกันเลย หรือว่าแบบ อัลโบคืออัลโบอะอย่างเงี้ย สายขาวหรือว่าคนที่ได้ใบขาวมาแล้วจะมีวิธีการดูแลน้องยังไงเงี้ยก็สามารถเข้ามาชมคลิปได้นะคะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ถ้าใครชอบลายลายอะไรเงี้ยก็ตามหานะคะเพราะว่ามีผู้ปลูกผู้อะไรเยอะแยะนะคะถ้าใครแบบไม่ชอบลายแบบนี้ก็ ก็ผ่านไป แต่สำหรับถ้าเจอใบแบบนี้ แล้วคุณต้องดูแลก็ดูแลแบบที่ตั้มแนะนำก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวตั้มมาชอบแบบนี้นะคะ ก็คือเคยเลี้ยงมาแบบนี้ก็ก็ดูแลแบบนี้ก็เอาเทคนิคอะไรมา แชร์เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวตั้มจะอัปเดตกระถางที่วางข้อให้ดูเรื่อยๆนะคะ เริ่มมีการ เติบโตมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ติดตามผ่าน ช่อง YouTube Channel ของตั้มได้นะคะ Rich Plant Channel นะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามต้นไม้ที่พี่ๆเพื่อนๆสนใจได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับ albo สวยๆนะคะ ต้นไม้ตลอดกาลนะคะ ถูกใจทั่วโลกแน่นอน albo นะคะ บ๊ายบาย